สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็น walker นะครับแบบที่จับสองชั้นนะครับเป็นที่จับสองระดับนะครับแล้วก็พับเก็บได้แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ล้อได้นะครับแถมใส่เบาะเพื่อนั่งพักได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม
OHMSHOWstudio.
นี่นะครับและแพ็กเกจนะครับที่ทางร้านเขาส่งมาก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับห่อมาแบบนี้เลยนะครับขนส่งมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปแกะดูพร้อมกันนะครับผมค่อยๆแกะมาก่อนนะครับชิ้นมาแบบนี้ อ่ามาแล้ว นี่ครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกห่อถุงพลาสติกมาชั้นหนึ่ง อ่าอย่างนี้เขารัดตัวเบาะมานะครับเป็น cable tie นะครับรัดตัวเบาะเป็น cable tie มา อ่าอันนี้เป็นเบาะนะครับแล้วก็จะเป็นเป็นตัวล็อกเข้าไปกับขาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มีชิ้นล้อนะครับตัวล้อตั้งตัดออกมาด้วยนะครับอ่าล้อจะเป็นสองชิ้นแบบนี้นี่นะครับล้อมาเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับมีตัวปรับระดับได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ปรับได้หกระดับนะครับที่บริเวณขานะครับ อ่ะอันนี้ตัวชิ้นงานจริงนะครับมันจะอ้าออกมาได้แบบนี้อ่าทุกคน นี่นะครับ อ้าออกมาได้แบบนี้เวลากางออกมาแล้วนะครับก็จะหน้ากว้างประมาณประมาณห้าสิบสามเซนนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับประมาณห้าสิบสามเซนหรือยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความสูงนะครับตอนนี้ด้านหลังมันต้องใส่ล้อด้านหลังนี้ก่อนนะครับผม ต้องใส่ล้อเลยนะครับใส่ล้อก็ไม่มีอะไรใส่เข้าไปดันเข้าไปเฉยๆเลยนะครับโดยที่เอานะครับทางด้านรูแบบนี้นะครับใส่เข้าไปให้ตรงกับรูแบบนี้นะครับสวมเข้าไป แล้วเราก็กดหน่อยนะครับ อ่ามันก็จะเป็นดันล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะปรับระดับความระดับก็ดันเข้าไปได้อีกนะครับอ่าเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไปเฉยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวปรับให้เท่ากันก่อนนะครับ กับอันนี้ ผมปรับไว้ที่รูช่องที่สองนะครับจากบน จากบนลงมาช่องที่สองปรับได้หกระดับนะครับความสูงนะครับ อ่า โอเคนะครับใส่ล้อมาเลยนะครับใส่ล้อได้เลย ตัวเบาะก็หมุน ตรงนี้มันจะเบาะมันจะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะนะครับ จะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับสามารถที่จะนั่งได้แล้วก็ปรับ หมุนตัวนี้หน่อยนึงนะเพื่อให้มัน ตรงนะครับนี่มันหมุนหมุนได้นี่เห็นไหม อ่าหมุนหมุนหน่อยนะครับให้มันให้มันตรงกับตัว ตัวคานที่จะรับนะครับ อ่าปรับเอาหน่อยนะครับหมุนหมุนเอาหน่อย นี่เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็กดล็อกลงไปได้เลยนะครับก็จะได้เป็นเบาะที่นั่งแบบนี้นะครับ นี่ อ่านะล็อกลงไปเลยนะครับอ่าแค่นี้เองนะครับดูแข็งแรงดีนะครับผมใส่เบาะแล้วถ้าเกิดใส่เบาะมันจะพับไม่ได้นะถ้าเกิดจะจะพับเข้าไปก็ต้องถอดเบาะออกนะครับการถอดก็คือกระแทกตรงนี้ออกไปแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเอาโต๊ะออกก่อนนะเดี๋ยวผมจะนี่ให้ดูนะครับตอนนี้นะครับผมก็ปรับแบบแบบเตี้ยสุดเลยนะก็คือปรับแบบเตี้ยสุดก็คือเอาลงไปเอาลงไปอยู่เดือยที่ระดับต่ำสุดเลยนะครับเดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูนะครับว่าถ้าเอาไว้เตี้ยสุดแล้วเนี่ยความสูงนะครับของที่จับทั้งสองอันนี้นะครับ จะสูงเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะวัดที่จับด้านบนก่อนนะครับที่จับด้านบนสูงอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับที่จับด้านบนเจ็ดสิบห้าเซนที่จับด้านล่างจะอยู่ที่ความสูง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เซนนะครับ แล้วจะปรับนะครับ เป็นความสูง สูงที่สุดให้ดูนะครับอ่าอันนี้สูงสุดแล้วนะครับ สูงสุดตรงนี้นะครับ ความสูงจะอยู่ที่แปดสิบห้าเซนพอดีนะครับแปดสิบห้าเซนนะครับอันอันบนนะที่จับอันบนแปดสิบห้าที่จับอันล่างนะครับอยู่ที่ห้าสิบแปดเซนนะครับห้าสิบแปดเซนนะครับหน้ากว้างก็เท่าเดิมแหละนะว่าห้า ห้าสิบเอ็ดเซนนะครับอ่านี่อันนี้คือสูงสุดนะครับสูงสุดแปดสิบกว่าเท่าไหร่นะแปดสิบห้าป่ะ เมื่อกี้นี้นะครับ อ่าแปดสิบห้า สูงสุดตรงนี้ได้แปดสิบห้าเซนนะครับไม่ต้องกลัวหงายหลังนะครับสมมติว่าจะหงายหลังเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่เกาะหนึบดีมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าจะหงายเนี่ย เก่งเอาไว้ได้นะครับเดินหน้าไปได้ดีนะครับ เวลาพับเก็บนะครับเวลาพับเก็บเนี่ย ในส่วนของตัวที่กดที่เขาทำมาเป็นพลาสติกตรงเนี้ยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ากดกดด้วยตัวพลาสติกเขาอ่ะมันจะ กดลงไม่สุดนะครับเพราะนั้นผมจะขยับออกมาหน่อยกดด้วยมือเปล่ากดที่เดือยไปเลยนะครับ ขยับนิดนึงนะครับกดที่เดือยลงไปเลยเนี่ยแล้วมันจะพับเก็บได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าหากว่าเราใช้กดที่ตัวของ เอาตัวพลาสติกเขามาเนี่ยแล้วกดแต่มันลงไม่สุดไง มันลงไม่สุดนะครับขยับออกมาหน่อยกดกดที่ตัวกดที่เดือยไปเลยนะครับ กดที่เดือยแล้วพับมันจะพับเข้ามาได้อย่างนี้นะครับแล้วก็พับฝั่งนี้เข้าไปได้ แค่นี้เองนะครับปุ่มเดียวนะครับ เวลากางออกก็กางออกได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดือยมันจะมาล็อกเอง นี่กึ๊กแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับมีที่จับนิ่มๆแบบนี้นะครับด้านบนด้านล่างนะครับเอาไว้เวลาลุกนะครับบางทีเขาเอาเข้าเข้าห้องน้ำไปด้วยเลยก็ได้นะเนี่ยนะครับนั่งเข้าค่อมห้องน้ำทางด้านนี้เลยแล้วก็นั่งชักโครกแบบนี้ได้นะครับแล้วมีที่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 ช่วยพยุงในการลุกขึ้นมานะครับ อ่านะครับแล้วก็จะพามาดูที่จุดสังเกตอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือบริเวณทางด้านข้อต่อทางด้านหน้าแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะนะครับทางด้านบนตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเรามันจะมีอยู่สองมีอยู่สองระดับนะถ้าเราเห็นนะครับจุดอ่าในการปรับเนี่ยนะครับถ้าเราปรับเอาเดือยลงมาไว้ที่ระดับที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับก็เราก็แค่กดลงไปอ่ากดได้แล้วนะครับต้องพับอันนี้เข้ามาหน่อยถ้ามันแข็งมากๆนะ ถ้ามันแข็งมากๆนะครับเราก็ เอาตัวนี้เข้าเข้ามาก่อนนะครับอ่าแล้วตรงนี้จะกดได้กดเพื่อที่จะปรับระดับเอาลงไปอยู่ระดับล่างนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเอาลงไปอยู่ระดับล่างนะครับ ปึ๊บอ่าลงมาอยู่ระดับที่สองแล้วนะครับตรงนี้อยู่อยู่ระดับที่สองแล้วนะครับตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะเอามาใช้ในการเดินแบบนี้ได้นะครับเดินแบบซ้ายขวาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมอ่ามันเดินแบบซ้ายขวาได้เห็นไหมครับ อ่าแต่ว่าเราต้องปลดล็อกให้ให้ไอ้นี้มาอยู่ตำแหน่งล่างนะเนี่ยมันจะโยกซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับค่อยๆไปทีละข้างได้เห็นไหม อ่าค่อยๆไปทีละข้างนะครับ เห็นไหมเนี่ยอ่าไปทีละข้างแบบนี้ได้นะครับ แต่จะต้องปรับตรงจุดนี้ให้มาอยู่ในระดับอันล่างนะครับ แค่นี้เองครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันเป็น ทรงเหลี่ยมแข็งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปรับระดับตรงนี้ขึ้นมาไว้อันบนนะครับ อ่าไว้อันบนมันก็จะล็อกแข็งมันก็จะเดินสลับซ้ายขวาไม่ได้แล้วนะกดตรงนี้ปลดตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็มาปรับโยกตรงนี้มันถึงจะเลื่อนล็อกระหว่างหนึ่งกับสองได้นะครับตรงนี้มันก็จะเลื่อนซ้ายขวาสลับข้างทีละข้างไม่ได้แล้วนะครับมันก็ต้องไปตรงๆพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นล็อกบนนะมันก็จะต้องไปตรงๆแบบนี้นะครับ ไปตรงๆแบบนี้ ไปทีละข้างไม่ได้แล้วนะครับอ่า ทีนี้เรื่องเบาะเนี่ยครับเรื่องเบาะ เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับอาจจะต้องนั่งแบบหลังมันอาจจะตรงนิดนึงนะเออนั่งเฉยๆแบบนี้นั่งพักอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นั่งพักได้ อ่านี่นะครับ นั่งพักได้ แต่นั่งแล้วเข็นไปเลยคงคงไม่น่าจะได้นะนั่งแล้วเข็นผู้ป่วยไปด้วยไม่น่าจะได้นะครับ อ่าก็คือประมาณนี้นะครับก็เป็นนะครับ อ่า walker นะครับ walker ที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับคือมีที่จับ บางคนลุกจากที่ที่นอนที่เตี้ยอะไรเงี้ยมันจะต้องมีที่จับที่ที่เตี้ยด้านล่างด้วยไงแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับมีที่จับสองฝั่งนะครับมีเบาะให้นั่งนะครับพับเก็บได้แล้วก็สามารถที่จะปรับให้มันเป็นแบบเดินสลับซ้ายขวาได้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ผมได้มาไม่ถึงพันนะครับแปดเก้าร้อยนะครับยิ่งช่วง flash sale หรือว่าช่วง payday อะไรแบบนี้ก็จะถูกลงมาอีกนะใครมีคูปองหรือว่าส่วนลดจากแอปไหนก็ตามไปซื้อกันที่แอปนั้นได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับผมผมว่าคุ้มดีนะเออแล้วก็น้ำหนักไม่ไม่ ไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักไม่หนักมากเบาดูแข็งแรงดีนะครับใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ